นางเอกดัง ฟาดลุคเผ็ดพ่นไฟ แคปชั่นชอบทะเลหรือชอบเรา ขึ้นแท่นเป็นอีกหนึ่งสาวสุดฮอตของวงการบันเทิง สำหรับสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์ที่โชว์หุ่นสวยๆสับๆ เมื่อไหร่ก็ต้องสวยจึ้งต๊าดเมื่อนั้น ล่าสุดสาวปุ๊กลุกโพสต์รูปอยู่ที่ริมทะเล อวดหุ่นในชุดบิกินี่สีม่วงสดใส ลายดอกไม้ พร้อมแคปชั่นหยอดถามถึงใครว่า เธอชอบทะเลหรือชอบเรา ทำเอาแฟนๆ รีบเข้ามากดหัวใจให้รัวๆ แถมยังคอมเมนต์บอกไฟลุกด้วยอีโมจิรูปไฟกันเป็นแถว